อ่ะเราดูข้อ3นะฮะ ก็ อันนี้เนี่ย พยายามจับพจน์ที่ คล้ายกันใช่ป่ะเมื่อกี้เราเรียนแล้วว่าคล้ายกัน ให้มันอยู่ด้วยกันแล้วเดี๋ยวเราจะได้หาผลบวกผลลบได้นะฮะ เขาให้หาผลลบนะให้หาผลลบเพราะนั้นพี่จะหาพจน์ที่คล้ายกันก่อน โอเค5 x กำลัง 3y นะครับ แหมเดี๋ยวนะ อย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไร พี่เอาตัวตั้งตั้งไว้แล้วเดี๋ยวพี่เอาตัวลบมาเรียนแบบตัวตั้งแล้วกัน 3xy กำลัง3แล้วก็บวกด้วย 4x กำลัง 2y กำลัง2แล้วก็ลบด้วย y กำลัง4นะครับ ทีนี้ไอ้ตัว หลังเนี่ยก็คือเครื่องหมายลบไว้ตรงนี้แล้วพี่จะพยายามเขียนพจน์ที่คล้ายกันให้อยู่ด้วยกัน เพราะนั้นพจน์แรกไอ้ประเภทที่เป็น x กำลัง 3y คือลบ6เห็นไหม ลบ6ทันไหมทันไหม นะฮะ แล้วก็ประเภทที่เป็นx y กำลัง3คือพจน์ที่2คือเลข3เห็นไหมเห็นไหม พี่ย้ายที่เฉยๆให้มันตรงกันเพื่อที่พี่จะได้ลบกันได้ แล้วก็ x กำลัง 2 y กำลัง2คือพจน์แรก แล้วสุดท้ายที่มันตรงกันก็คือ y กำลัง4แต่ว่าบังเอิญ y กำลัง4ไม่มี ถูกไหมฮะ แต่ของมันเองอ่ะของตัวล่างมันมีเพิ่มมาคือ 7x กำลัง4เพราะนั้นพี่เอา 7x กำลัง4มาเขียนไว้ข้างหน้าก็ได้ โอเคไหม แล้วลบกัน ทันไหม คือหลักการคืออะไรหลักการคือต้องเอาตัวที่มันพจน์คล้ายกันอ่ะ มาอยู่ด้วยกันมันจะได้ลบกันได้ เห็นไหมฮะ ไอ้ประเภทที่ไม่มีคู่ก็อยู่คนเดียวไปอยู่คนเดียวไปโอเคไหม นะฮะอ้าวมาพี่ก็จะลบกันแล้วนะ ไม่มีคู่ก็อยู่คนเดียวไปแต่ว่าอย่าลืมว่าตรงนี้เครื่องหมายลบนะครับเพราะนั้นพี่จะได้ลบ7 x กำลัง4นะลบเจอลบเป็นบวกนะครับตรงนี้พี่ได้บวก11 x กำลัง 3y นะฮะ แล้วก็ ลบเจอบวกได้ลบตรงนี้พี่ได้ลบ6 x y กำลัง2แล้วก็ลบเจอบวกได้ลบตรงนี้พี่จะเหลือแค่ x กำลัง2 y กำลัง2แล้วตัวสุดท้ายพี่ดึงลงมาเฉยๆคือ y กำลัง4นี่คือคำตอบครับ โอเคไหม จบ ตามนี้ จริงๆถ้าข้อนี้จะเขียนอีกทีหนึ่งก็คือ พี่อาจจะย้ายตัวนี้ไปไว้ข้างหลัง เพราะว่าเรานิยมเขียนพจน์ x แล้วตามด้วย y แล้วเริ่มจาก x ดีกรีต่ำก่อน เพราะนั้นไอเนี่ยเป็น x ที่ดีกรี3แล้ว y ดีกรี2มันควรจะต้องมาอยู่ตรงนี้ เก็ตปะ ดังนั้นพี่อาจจะเขียนใหม่อีกรอบหนึ่ง ได้เป็น ลบ 7x กำลัง4ลบ 6x y กำลัง2บวก x กำลัง2 y กำลัง2บวก 11x กำลัง3 y กำลัง2ลบ y กำลัง4อย่างนี้ก็ได้ โอเคไหม คือไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ย้ายที่เฉยๆย้ายที่เอกนามในพหุนามเฉยๆนะครับ ก็คือตอบข้างบนสีน้ำเงินก็ถูกหรือว่าจะให้มันสวยๆแล้วตอบสีม่วงก็ได้ นะ